ไปจ้า แม่มันไก่แค่นี้ แม่หนูมือดอก แม่อยากเล่นฟาง โอ้ยนี่เปิดไปรถไหนอ่ะรถไหนโดน
เพิ่นลงไปเกาะ
อยู่ด้านข้างหลัง
ไปเลย
เราจะไปไหนกันคะเด็ก
เราจะไปโนนค่ะ ได้ดับโอ้มีดินได้น้ำดำโอ้ย
ๆ ไปจ้า ไปเลยไปเลย อย่าสิ่งเลยนะโซเฟอร์
หาพวกแม่แต่ใจว่าต้องผีดูไหม
ฮะ
แต่ใจว่าต้องผีดูที่บอกเด้อคุณโน่นแต่เรา
เห็นนั่นน่ะได้แม่
มาดูฟังเลยเธอตาได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เลยครับ
โอ๊ย
มานี่ละ
ขึ้นว่าได้ปะเนี่ย
โยลงโย
เยี่ยมเลย
ไปเลย
ได้เอง แม่ออกเด้อหนูจะลงโน่นแม่ออก แม่ออกทุกอันเลย
ถ่ายแน่ถ่ายแน่
นี่จ้าเฮากะ พี่ฟ้า อุ้ย พากันเล่นอยี่นี่เด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาเล่นเฟืองเด้อจ้า แม่ตามขึ้นบ่ได้ ไปจ้าไปเล่น ม่วนม่วนจ้ามาเด้อ ไอ้ายสูอย่าเอาลงมา
เอาลงมามันจังทางขึ้นเขานะ เสียทางลง
ไปจ้าไป
มันขึ้นบ่ได้
เนาะ
เอ้ยป๋องมาอยู่ขึ้นก่อน
ขึ้นนะ อู้ชูชูกูคือย่านเถอะ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
เอ้ยบอกที่จะขึ้นมาเนี่ย ขึ้นไปก่อน
ไปจ้าขึ้น
มึงยังดึงกู
แล้วกูจะไปทางนั้นนะสู
เออ
ไปห้าสิบไปทางนั้นจ้า
หาเด้อ
พี่ฟ้าออกพี่ฟ้า
เอ้ย
ไปจ้าไป ฮะ
มาทางพี่ ให้นิ่มเลยทางนั่นแม่
ฮะ
ทางยังมีไฟ
เดี๋ยวให้พึ่ง เขาจะขึ้นไปแล้วจ้ามึง
อีหนา
ฮะ
มึงยังมาทางนี้แล้วมึงก็ขึ้นมานี่มันก็มีทางขึ้น
น้องเพียนเอาเสือไปไว้นะ
ไม่ขึ้นยากทางนี่ไปขึ้นทางน่ะ
เอาไว้เดี๋ยวนะเด้อ เอา
มา
ไปนั่งไว้นี่นะมาถือ รู้ออกขึ้นไปเนี่ย
โอ๊ยมาเห็น
เพื่อนกูขึ้นไปเนี่ย
ตอนนี้กำลังเอาเพื่อนขึ้นมาได้จ้า
นี่จ้าเขาขึ้นมาเลยนะจ้า นี่
วันนี้ฮะ ก็สิมาเฮ็ดบ้านเด้อจ้าบัดทีนี้มา ลุยกันเลย
สูงสูงจ้า
ลุย แล้วเราก็จะมาทำห้างไก่
ลุย นี่จ้า
มองได้สูงกว่าว่าสูง
ตา
มาแล้วเราจะทำห้างไก่แล้วนะ
สูงจ้า สูงมากๆเลยจ้า สูงมาก
รับรอง
นี่จ้าสูงสูง
ที่นี่เขาก็เฮ็ดห้างไก่เสร็จแล้ว
เบิ้งอีปอออก
ข้าวเดี๋ยวเนื้อจากห้างไก่เดี๋ยวที่นี่ค่อยก็จะมาดูดนะจ๊ะ
เบิ้งอีปอออก เบิ้งนะจ้าสิโดด
โอ้ย น่าสนุก
มวนนะ ไทยไทย
มวนมาก
ไทยกูไทยกู ออกมาพี่
มวนนะจ๊ะ
มาพี่
รับรองมวนแท้
โอ๊ย มวนคัก ขนาดจ้ามวน
มวน
บ่ขั้นไข่บ่อ่ะลองถือไหมเอาบ่ถือ
มามามาสิทายให้ เดี๋ยวนะเอากล้องหลังก่อน
เอาแล้วมาถ่ายรูปดิ
เออเนาะ
มันกล้องหลังบ่ได้ถ่ายกูไหมล่ะ
ไป
มาจากกระโดด มาจากกระโดด
สนุกป่ะจ้า
กูกระโดดที่นี่ก็ได้มา
กระโดดเด้อ
มา
พี่น้อง ทางชาวไทย คำขอ พ่อเหนือพ่อนิมิต
สิโดดแล้วเด้อจ้า
คำ โรงเรียนคำขอวิทยาศึกษา
ออกเด้ อ คนต่อไปโดด เอาอย่าเหยียบห้างไก่กู
โดดแล้วเด้ อ
มาถือกล่องโดดน้ำ มึงกูเทศผู้ให้ เดี๋ยวกูเอาโทรศัพท์ไปก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเฮา
นะฮะ ขอมา
เดี๋ยวเฮาขอเวลาก่อน เฮาขอเวลาเล่นก่อนนะจ้า
เดี๋ยวเฮาขอเวลาไปเฮ็ดเฮือนก่อนนะจ้า
ขอเวลา
เฮ็ดเสร็จแล้วสิมาเปิด
เล่นก่อนนะจ้า บ๊ายบาย
งานสตอรี่นะ
มุมจะมา
นี่นั่ง
เอามุมก่อนยังวะ
เนี่ยหา
บ่ เขาก็ได้ยินแบบนี้ล่ะ เออ ยายอุ้ยคือโทรบ่ติดจักเทื่อ ติดก็บ่รับ
ได้แล้ว
นั่นล่ะ มันบ่หลายเทื่อเลย
เนื้อเขา
ติดตามนะครับ
ขึ้นนี่ 3 กิโลเนาะ บาดนี้
ไทเฮือนสตอรี่ครับ
ยังอยู่ประมาณจักสามถ้วยนี่แหละ ที่เกิดกินสิว่าถ้วยหนึ่งหั่นมื้อเช้า
เอา เฮาก็บ่ได้ไปเอาอีหยัง